Girlfriend, you gotta learn to fight. Girlfriend, you gotta learn to fight.
ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันนะครับผมนะก็ขอฝากกดติดตามช่อง ARGz กันด้วยนะผมนะถ้าใครยังไม่ได้ติดตามครับจิ้มที่ปุ่มนี้เบาๆครับผมจิ้มเข้าไปครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดทั้งหมดนะผมจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนจากช่องของผมนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆนะก็ฝากกันด้วยนะครับผม ไปเรียบร้อย หากใครนะครับผมที่สนใจซื้อขาย ID เกม FIFA Online 4 แล้วก็ ID เกม ROV นะผมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปซื้อขายกันทางไหนครับผมนะก็วันนี้เนี่ยผมมีช่องทางมานำเสนอครับผมนะในเฟซนี้เลยครับผมนะเฟซของแอดมินฟลินครับผมก็เป็นบริการซื้อขาย ID เกมออนไลน์ผมมีทั้ง FIFA Online 4 ROV ครับผมถ้าใครสนใจก็ติดต่อไปที่แอดมินฟลินได้ผมรับรองว่าบริการดีประทับใจผมเครดิตแน่นฮะและที่สำคัญคือราคาเป็นกันเองครับผมถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับโอเคไปดูคลิปเลยครับผม มาครับผมคุณผู้ชมครับในที่สุดวันที่ผมรอคอยก็มาถึงฮะวันที่ผมจะได้เล่นคาริมซีดานเปเรส Benzema นะครับผมนะนักเตะลูกรักของผมนั่นเองนะครับผมคนนี้นะก็มาในปีที่เรียกว่าเก่งที่สุดแล้วผมนะของ Benzema ครับผมนั่นก็คือปี 20 TOTS นะครับนะก็ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยตั้งแต่ปีนี้เข้ามาอัพ patch เข้ามาเนี่ยผมดักเขามาตั้งแบบประมาณวันกว่าแล้วถึงจะได้นะแล้วดักบวก2ด้วยนะไม่ได้ดักบวก1ครับบวก1นี่ไม่มีขายเลยนะครับผมนะตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามีหรือยังนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวว่าผมว่ามันเก่งอะไรยังไงหรือเปล่านะผมก็ได้ไปลองเล่นมาแล้วด้วยนะแบบประมาณ 6-7 นัดได้ครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าโคตรเข้ามือผมเลยว่ะแม่งเก่งด้วยครับเก่งมากนะเดี๋ยวจะได้ดูกันว่าผมว่ามันเก่งยังไงนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเรามาดูกันที่ stat กันก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงผมสำหรับ Benzema ปีนี้นะก็มาดูกันก่อนครับก็มาดูที่บวก1เวล1กันก่อนนะก็ประมาณนี้ผมสำหรับคาริม Benzema นะ ก็เป็นตัวที่เล่นได้2ตำแหน่งครับผมเล่นตำแหน่ง CF หรือว่า ST ก็ได้ครับแล้วก็ปีนี้นี่คือจุดเด่นจะอยู่ในเรื่องของเท้าข้างถนัดครับผมที่ถนัดถึง2เท้านะคุณผู้ชมครับซ้าย5ขวา5ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆผมนะในการเล่นกองหน้าครับเพราะว่ามันสามารถยิงได้ทั้ง2เท้าอ่ะเวลาแบบตัดเข้าปั่นอะไรแบบนี้แม่งทำได้ดีทั้ง2เท้านะครับแล้วยิ่ง patch นี้นี่คือมันเป็น patch แบบปั่นอ่ะปั่นโค้งครับผมปั่นโค้งอ่ะแบบหน้าหางผ้าครับเรียกว่าโคตรเข้ากับ Benzema เลยครับผมสำหรับ patch นี้นะก็เดี๋ยวไปดูกันนะผมในไฮไลท์นะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูที่ stat กันต่อครับ stat นะสำหรับรูปร่างก็ตามมาตรฐานของ Benzema ผมนะสูง185ครับผมน้ำหนัก81กิโลกรัมครับแล้วก็รูปร่างมาตรฐานครับผม stat เริ่มต้นที่101นะครับเล่นได้ทั้ง CF แล้วก็หน้าเป้านะผมตัวนี้นะแล้วก็
Okay.
FP นี่อาจจะดูเยอะไปหน่อยนะครับนาน22กันเลยทีเดียวผมปีนี้แต่ว่าสำหรับกองหน้าที่มันมีความเก่งระดับนี้แล้วนี่คือมันถือว่าไม่เยอะมากนะถือว่ากำลังพอดีครับนะแล้วก็ stat ข้างในก็ประมาณนี้คุณผู้ชมฮะผมจะดูแค่ stat หน้าเป้านะครับเพราะว่าผมจับเล่นหน้าเป้าเป็นหลักเลยครับผมตัวนี้ครับนี่เลยนะก็ปีนี้ให้ความแข็งแกร่งมาเยอะมากคุณผู้ชมให้มาถึง100นะครับผมบอกเลยว่าเบียดสบายครับเบียดสบายแน่นอนแล้วก็ speed ต้น99นะอาจจะดูน้อยกว่าความเร็วครับแต่ว่าตอนเล่นจริงนี่ผมรู้สึกว่า เขาเป็นตัวที่ออกตัวค่อนข้างไวอยู่เหมือนกันนะครับแบบเวลาเพื่อนแทงให้แล้วก็แบบเลี้ยงเองอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างจะออกตัวไวครับผมแล้วก็ speed ปลายนี่ก็ดีมากด้วยนะครับนะส่วนเรื่องของการเลี้ยงบอลแล้วก็การควบคุมบอลก็ตามมาตรฐานของ Benzema ครับผมนะเลี้ยงบอลได้ดีเลี้ยงบอลติดเท้าอยู่แล้วผมนะแล้วยิ่งปีนี้นี่คือเป็นปี top สุดด้วยมันก็ผมรู้สึกว่ามันเลี้ยงบอลดีกว่าปี 20 TY อีกครับตัวเนี้ยจากที่ลองใช้แล้วก็เทียบกันดูนะครับผมนะบอกเลยว่าเลี้ยงบอลดีกว่าเยอะมากครับผมนะแล้วเรื่องของการจบสกอร์นี่คือมีสูงถึง 107 นะครับบอกเลยว่าอย่างเยอะครับผมนะยิงคมมากครับตัวนี้ครับผมพลังการยิงอยู่ที่ 98 นะโหม่งบอล 98 แล้วก็ยิงไกล 98 ครับแต่ว่าเล่นจริงแล้วนี่คือยิงไกลนี่คือค่อนข้างโอเคนะใช้ได้เลยครับผมแต่ว่าต้องกดปั่นด้วยครับถ้าเรายิงนอกกรอบแล้วกดปั่นด้วยนี่คือ OP เลยครับตัวนี้เพราะแม่งปั่นโค้งดีมากครับ <laughs> นะส่วนการบอลเล่อยู่ที่ 100 ผมอันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ครับแล้วก็การยืนตำแหน่งอยู่ที่ 105 นะก็จากที่เล่นมาในเรื่องของการยืนตำแหน่งนี่คือมันดูเยอะจริงครับแต่ว่าเล่นจริงผมก็เฉยๆว่ะไม่ค่อยแบบเขาเรียกว่าไม่ค่อยหาช่องโกงเท่าไหร่ครับแบบหาช่องก็ตามมาตรฐานครับไม่ได้แบบเวอร์มากนะเทียบกับ R9 LS อองลี LS อะไรแบบนี้นี่คือ 2 ตัวนั้นหาช่องดีกว่าเยอะเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้นี่คือจะเด่นเรื่องของการปั่นการเลี้ยงบอลแล้วก็การเบียดอะไรแบบนี้นะครับผมหลังจากที่ได้ลองเล่นมานะครับประมาณนั้นเนาะส่วนเรื่องของนิสัยก็จะมีนี่ครับผมมีเลี้ยงบอลหนีเวลาหนึ่งได้ดีแล้วก็มี
Okay.
shooting chip shot ที่ผมมักยิงแบบลูกชิปได้ดีครับอันนี้ผมไม่ได้ใช้เลยนะไม่รู้ว่ามันยิงดีจริงหรือเปล่าครับ แล้วก็มีไซส์ก้อยครับเปิดไซส์ก้อยเปิดขวางสนามได้ดีครับผมมี playmaker นะเป็นตัวแบบทำเกมได้ครับประมาณนั้นนะเพราะว่า Benzema ซีซั่นที่แล้วนี่คือค่อนข้างจะเป็นตัวที่แบบสร้างโอกาสให้เพื่อนได้เยอะเหมือนกันนะครับในตำแหน่ง CF นะแล้วก็มีนี่ครับ finesse shot ครับผมนิสัยที่เรียกได้ว่าทำให้ Benzema ปีนี้นี่คือแม่งยิงคมมากครับ <laughs> นะบอกเลยมีอันนี้นี่คือแบบโคตรสุดครับผมน่าเดี๋ยวจะได้ไปดูกันนะผมในไฮไลท์ว่ามันยิงคมขนาดไหนนะครับสำหรับ stat คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมนะส่วน stat อื่นๆที่น่าสนใจก็จะมีในเรื่องของสมดุลครับผมที่มีเยอะนะทำให้เวลาโดนเบียดนี่คือล้มยากแล้วก็เสียหลักยากครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ stat คร่าวๆนะที่ผมคิดว่าน่าสนใจแล้วก็เป็นข้อดีของ Benzema ปีนี้นะครับนะเดี๋ยวไปดูกันในทีมกันดีกว่าผมว่ามันจะเป็นยังไงนะผมนะพอเอาเข้าทีมแล้วนะครับปะก็นี่เลยนะครับผมคุณผู้ชมฮะพอเข้าทีมแล้ว stat ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ stat อยู่ที่ 112 นะบวก team color แล้วด้วยครับผมนะทุกอย่างบวก 4 นะครับผมนะจากที่พูดมาตอนแรกเนาะอันนี้คือผมใช้บวก 3 นะครับคุณผู้ชมผมใช้เป็นบวก 3 นะในการเล่นครับเดี๋ยวในอนาคตผมจะไปตีขึ้นบวก 5 อยู่นะครับผมนะคิดว่าถ้าขึ้นบวก 5 ได้นี่คือน่าจะเก่งมากๆครับตัวนี้โอเคคร่าวๆก็มานี้ผมนะให้ดู stat ในทีมครับนี่เลยนะก็เป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันในไฮไลท์ดีกว่าผมว่า Benzema ปีนี้นี่คือมันเก่งอะไรยังไงขนาดไหนนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าผมไปกันเลยฮะ มาครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์การทำประตูของคาริม Benzema แล้วก็มาฟังความรู้สึกในการเล่นของผมคร่าวๆกันดีกว่านะครับผมนะก็ต้องบอกเลยว่า Benzema ปีนี้นี่คือเป็นกองหน้าที่ค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับผมนะเรียกว่าครบเครื่องเลยครับจะมีข้อเสียอยู่บ้างแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะพูดอีกทีนึงตอน ท้ายๆแล้วกันนะครับแต่ว่าจังหวะนี้มาดูกันก่อนนะผม Benzema ครับพาบอลขึ้นมาครับผมจังหวะนี้ไม่จ่ายด้วยนะเพื่อนโล่งครับหักเข้าขวาแล้วปั่นลูกนี้ติดเซฟครับผมบอกเลยว่าลูกปั่นนี่คือโคตรจะจุดเด่นของ Benzema นะครับนะเดี๋ยวจะได้เห็นในคลิปนี้ผมนะมีการยิงลูกปั่นเนี่ยหลายจังหวะมากครับผมแล้วจังหวะนี้ตอกส้นมาสวยมากครับยังไงครับเอี้ยวตัวปั่นอีกแล้วครับผมเรียบร้อยครับผม เห็นป่ะลูกปั่นนี่คือแบบ OP จัดครับผมนะมันเป็นที่นักเตะด้วยแล้วก็ patch นี้ด้วยครับผมและ patch นี้คือเขาอัพมาแบบให้ลูกปั่นมันยิงง่ายขึ้นนะครับผมนะทำให้แบบนักเตะคนที่มีค่าการยิงโค้งเยอะๆหน่อยแบบ Benzema นี่คือแทบจะจับกินเลยครับผมนะลูกปั่นนะแล้วจังหวะนี้หลุดมาอีกแล้วครับผมเข้าขวาปั่นครับเหมือนจะติดกองหลังแล้วออกไปด้วยนะใช่ปะไม่ใช่นะครับผม อันนี้แล้วจังหวะนี้ครับผมอิสโก้ตักขึ้นมาครับผมนึกว่าจะให้ Benzema ครับตอนแรกครับแต่มาที่อาเซนซิโอก่อนนะจ่ายเข้ามาตรงกลางที่มิลิเตาครับจ่ายต่อที่ Benzema หลุดมาเลยครับผมแล้วก็เอาตัวบังนิดนึงครับแล้วก็เอี้ยวปั่นเข้าไปครับผมปั่นเท้าซ้ายนะอันนี้ครับผมซ้าย5ขวา5นี่คือแบบเล่นง่ายครับผมนะในการยิงมันเล่นง่ายมากครับตัวเนี้ยคล้ายๆ R9 เลยนะทรงอ่ะทั้งรูปร่างแล้วก็ในเรื่องของเท้าข้างถนัดครับผมที่ R9 ถนัดซ้าย5ขวา5เหมือนกันนะครับแล้วก็ Benzema นี่คือเป็นตัวที่ เลี้ยงบอลติดเท้ายังกับ R9 จริงๆครับผมปีนี้นะครับผมเรียกว่าโคตร OP ครับผมเรียกว่าร่างก๊อป R9 ชัดๆนะครับ <laughs> แล้วจังหวะนี้ยิงจุดโทษเข้าไปครับผม Benzema ของเราครับเรียกจุดโทษเองด้วยนะเมื่อกี้ แล้วลูกนี้ครับผมลามอนวิ่งมาแย่งบอลครับเหมือนจะไม่ได้แต่ได้อยู่ครับผมส่งมาที่ Benzema จับหนึ่งจังหวะแล้วปั่นไกลลูกนี้ สุดจริงว่ะครับคุณผู้ชมครับลูกปั่นเนี่ย <laughs> มันจะโหดไปไหนครับผมแพทนี้ แล้วโทนี่โครสครับจ่ายมาเบนเซม่าจะสวนกลับครับผมจ่ายมาที่อาเซนซิโอแล้วหลุดมาริมเส้นฝั่งขวาเลยฮะกระชากขึ้นมายาวๆหลบเข้ามาตัดเข้ามาตรงกลางตักให้ Benzema ครับเหมือนจะได้แต่ว่าติดนิดนึงนะยังได้อยู่ครับแล้วยิง ติดบล็อกนะครับถ้าไม่ติดบล็อกนี่มีสิทธิ์เข้า มุมสามเหลี่ยมนะครับเมื่อกี้นะ อิโกจ่ายที่โค้ช Benzema ครับ ยิงจ่อๆติดเซฟผมแต่ว่ายิงไกลมันเข้าง่ายมากเลยปั่นไกลเนี่ย อาเซนซิโอครับหมุนมา จ่ายมาที่โทนี่โครสครับยังไงครับตักให้ Benzema โอ้โหหลุดมาอย่างนี้ยิงเลยครับผมเรียบร้อยครับแทบไม่ต้องจับครับผมความคมนี่คือเป็นหนึ่งอยู่แล้วครับผมเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนะฮะ แล้วจังหวะต่อมาครับผมอาเซนซิโอครับยังอยู่ที่ริมเส้นนะครับ ยังไงจ่ายเข้ามาตรงกลางที่มาร์กอสโยเลนเต้ครับผมอิสโก้ได้บอล จ่ายมาที่ Benzema แล้วครับผมหมุนมาหนึ่งรอบแล้วปั่นไกลอีกแล้วครับ บอลฮุกอย่างสวยครับผม มันสุดจริงเนี่ยลูกเนี้ยนะครับผมหมุนมาแล้วปั่นครับอีกเรื่องนึงครับผมเรื่องความคล่องตัวในการแบบเล่นท่าอะไรแบบนี้นี่คือก็เป็นค่อนข้างดีนะ Benzema ปีนี้ครับเป็นตัวที่เล่นท่าแบบมันนะครับผมคือมันมีค่าความคล่องตัวสูงแล้วก็การเลี้ยงบอลมันดีครับเลี้ยงบอลติดเท้าเลยแบบนี้นะเรียกได้ว่าเหมาะกับสายเล่นท่าจะจัดครับผมแต่ว่าเสียงเดียวคือ ต้องบวกเยอะหน่อยผมนะเพื่อที่จะได้5ดาวนะครับเพราะว่าถ้าบวก3บวก2บวก3บวก4นี่คือแบบ4ดาวเท่านั้นครับผมต้องบวก5ขึ้นไปอ่ะแล้วจังหวะนี้ครับเลี้ยงมาแล้วปั่นติดเซฟครับผม แล้วอิโก้มาหม่งซ้ำก็ไม่ได้อะไรนะ แล้วก็ที่ผมจะพูดถึงข้อเสียที่ผมเจอมาแล้วแบบหงุดหงิดสุดๆเลยนะเจอมาแค่เดียวคุณผู้ชมครับคือบางจังหวะเนี่ย Benzema มันจะชอบลงมาล้วงบอลต่ำครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะว่าตำแหน่งจริงๆของเขาในการ์ดที่มันเป็นตำแหน่ง CF หรือเปล่านะครับไม่รู้ว่ามันมีผลมากน้อยขนาดไหนนะแต่ว่าผมรู้สึกได้จริงๆเลยนะเวลาแบบจะสวนกลับแบบนี้แม่งชอบไปยืนอยู่หน้ากรอบเขตโทษตัวเองครับ <laughs> มันไม่ห้อยแบบกองหน้าตัวอื่นที่มันเป็นหน้าเป้าจ๋าๆนะประมาณนั้นนะครับผมก็อาจจะมีส่วนในเรื่องของ CF อะไรประมาณนี้ถ้าใครที่ชอบแบบเล่นสไตล์สวนกลับไว้นี่อาจจะไม่เหมาะกับ Benzema เท่าไหร่นะครับนะ Benzema นี่ต้องเป็นตัวแบบลงมาล้วงบอลแล้วก็เลี้ยงไปยิงเองอะไรแบบนี้นะครับประมาณนั้นแล้วก็หาช่องนิดหน่อยนะอย่างจังหวะนี้ครับผมที่หาช่องมาได้ดีนะเพื่อนจ่ายให้ได้ดีครับนะก็การหาช่องนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่หาช่องได้ดีในมาตรฐานครับไม่ได้แบบเวอร์วังนะอย่างที่บอกไปตอนแรกครับผมก็มีจังหวะหาช่องแบบสวยๆบ่อยเหมือนกันครับแต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะและจังหวะนี้ก็หลุดมาหาช่องเหมือนกันครับยิงเข้าไปครับผม Benzema ผมจ่ายมาที่โทนี่โครสฮะจังหวะนี้โทนี่โครสจ่ายขึ้นมา Benzema โดนจิ้มนิดนึงเหมือนจะไม่ได้นะครับแต่ว่ายังได้ลุยเดี๋ยวปั่นเข้าไปครับผม <laughs> พากแทบไม่ทันนะครับนะปั่นอีกแล้วฮะ แล้วจังหวะสุดท้ายครับผมมาที่คูโบะครับผมเลี้ยงริมเส้นครับดึงจังหวะครับดึงจังหวะนิดนึงแล้วจ่ายมา Benzema ยิงเข้าไปนิ่มๆครับเรียบร้อยนะครับผมสำหรับ Benzema ในการรีวิวในคลิปนี้ผมก็พิมพ์แบบทักทาย FC บ้างอะไรบ้างนะครับก่อนไป ก็โอเคนะครับผมคุณผู้ชมมาสำหรับการรีวิวคาริมซีดานเปเรส Benzema ปี 20 TOTS ของผมในคลิปนี้นะครับก็คุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่าฮะถ้าชอบก็เหมือนเดิมผมฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ถ้าใครที่ดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ผมกันด้วยนะครับผมนะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆของผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอเอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับนะก็ถ้าใครอยากส่งตัวปี 20 TOTS แบบตัวท็อปๆอะไรแบบเนี้ยเข้ามาผมรีวิวก็ส่งเข้ามาได้นะครับนะขอเป็นพวกแบบพวกนักเตะที่มันคนแบบสนใจเยอะๆพวกแรดฟอร์ดพวกโรนัลโดพวกเอ็มบัปเป้อะไรแบบนี้ครับผมนะที่คนสนใจเยอะๆนะครับผมถ้าใครมีแล้วอยากส่งเข้ามาก็ส่งเข้ามากันได้ผมนะถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะเอามาทำรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับนะขอบคุณมากครับผมโอเคสำหรับที่นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนฮะเอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมในคลิปต่อไปสวัสดีครับ